ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีนะครับ PixelLab ก็สามารถทำจาก PicsArt ได้นะครับ เดี๋ยวครูทำให้ดูครับ PicsArt ครับ PICSART นะครับ ตัว P ข้างบนนะครับ เป็นอีกแอปที่ครูใช้ทำภาพคำคมครับ แล้วกดเข้าที่ PicsArt ครับ หลังจากนั้นครับ รอสักครู่ครับ กดที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วก็เลือกภาพนะครับที่เราโหลดมาครั้งแรกจำได้ไหมฮะเป็นรูปภาพสิงโตนะครับเนี่ยภาพที่เราโหลดมาครั้งแรกครับ จากนั้นครับกดที่ crop ครับที่คำว่าเครื่องมือฮะตัวที่2ครับถัดจากมงกุฎครับ กดเครื่องมือครับ กดตัดรูปครับ crop มันจะขึ้นขนาดเห็นไหมฮะมี1ต่อ1อันนี้คือ1ต่อ1ครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราสามารถโพสต์ Facebook ได้ อีกขนาดหนึ่งครับที่เราติดกันเลยนะฮะเป็น3ต่อ4ครับ ครูก็เลือก3ต่อ4ครับ แล้วเราก็เลื่อนรูปภาพนะครับ สิงโตให้เข้ากรอบที่เราต้องการ ครูอยากได้ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นครูก็กดเครื่องหมายถูกครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็จะได้รูปสิงโตขนาด3ต่อ4ที่เราต้องการใน PicsArt ครับผม กดที่เครื่องหมายไปข้างหน้าลูกศรครับ และก็กดบันทึกครับ บันทึกภาพของคุณครับ ข้างล่างสุดนะครับที่เป็นลูกศรสีเขียวครับ เซฟ แล้วก็ไว้ที่แกลเลอรี่ครับ กดเซฟที่แกลเลอรี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้รูปภาพของเราก็จะไปถูกเก็บไว้ที่แกลเลอรี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพสิงโตที่ขนาด3ต่อ4ครับ